สวัสดีครับ ผมชื่อทัศนัย เป็นกรรมการผู้จัดการ หจก เอ เค เอนจิเนียริ่ง เราเป็นผู้นำเข้าและจำหน่ายอุปกรณ์ ระบบรักษาความปลอดภัย อัคคีภัย และระบบควบคุมการเข้าออกออฟฟิศ อาคารสำนักงาน ที่ผ่านมาได้ใช้บริการของทีม tanutrading มาเป็นระยะเวลานาน หลายปี ต้องยอมรับว่าทีมงานของ tanutrading มีความพร้อม มีความเป็นมืออาชีพ ในการให้บริการอย่างดีเยี่ยม
สวัสดีครับ ผมชื่อคุณธนูนะครับ เป็น เอ็ม ดี ของบริษัท tanutrading ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองเซินเจิ้น เมื่อ สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ทีมของเราได้บริการคนไทยหลายคนในการจัดหาสั่งซื้อสินค้าจีนและส่งเข้าไปที่เมืองไทย จึงมีลูกค้าคนไทยหลายคนตั้งเราเป็นตัวแทนในเมืองจีน ดูแลธุรกิจฝั่งเมืองจีนในทุกด้านทุกฝ่าย ถ้าท่านก็อยากจะได้มีคู่ค้าพันธมิตรอย่างมั่นคงในเมืองจีน ท่านสามารถเช็คดูข้อมูลเพิ่มเติมของเราได้จากเว็บไซต์นี้นะครับ ซึ่งทีมของเราทุกคนจะเป็นคนจีนที่สามารถอ่านออกเขียนภาษาไทยได้อย่างดี และทีมของเรายินดีรับใช้ธุรกิจของท่านอยู่เสมอนะครับ